สวัสดีครับพบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยประจำวันศุกร์สงกรานต์สุดท้ายหรือเปล่าใช่วู้
สัปดา ห์ วู้ยู
อันนี้คือวันสงกรานต์สุดท้ายเลยใช่ไหมตามปฏิทิน
ใช่แล้ววันที่16
ใช่แต่ว่า
ไม่ใช่วันที่15
15หรือ16ไม่แน่ใจ
15สงกรานต์
13 14 15
15 แฟน
เราสับสนกันนิดหน่อยเนื่องจากว่าเราทำงานกันหลายวัน
เราเบอร์
นั่นแหละก็คือหลายๆที่ก็อาจจะยังคงมีการเที่ยวสงกรานต์อยู่เขาเรียกว่าอะไรวันไหลป่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
วันไหลในหลายๆที่
ไหลพัทยาไหลบางแสนไหลหางแดง
ไหล แต่ไม่รู้ว่าปีนี้มันยังจะมีอยู่หรือเปล่านะไม่แน่ใจ
ไม่ทราบเหมือนกันเลย
เราก็ต้องรอรุ้นกันนะจ๊ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความเครียดและการกินดูเป็นอะไรที่ไม่น่าจะไปด้วยกันได้ใช่ไหม
ไปได้
เฮ้ยได้เหรอ
ไปได้
อันนี้เราก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะครับเขาบอกไว้ว่ายิ่งเครียดจะยิ่งกินหรือนั่นก็คือ EmotionalEating รู้สึกหิวเมื่อรู้สึกเครียด
อืม
เป็นอะไรที่ค่อนข้างอันนี้เหมือนกันนะปกติน้องฟงเวลาเครียดจะกินเยอะไหม
พี่ว่าความเครียดอะนะมันมากกว่าน้อยอย่างสำหรับหนูใช่ไหมถ้ากรณีที่แบบเราคิดงานตรงนั้นไม่ออกมันต้องแบบผ่อนคลายสมองอย่างผ่อนคลายสมองหนูคือการกินไง
อ๋อ
อ่าเหมือนพวกช่างตัดอ่ะเคยเห็นนะมันต้องมีขนมเต็มเลยเต็มหน้าคอมอ่ะ
หลายคน อ๋อ
เออกินตัดไปกินไปแต่ถ้าในกรณีที่เครียดหนักเลยถึงขั้นแบบ
คิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ได้
ไม่อยากทำอะไรเลยไม่อยากกินอะไรเลยมันกินอะไรไม่ได้เลยจริง
เราก็จะเป็นการนอนแทนใช่ไหม
ไม่เชิงนอนหรอกแต่มันแค่มันกินไม่ลง
ชัดดาวตัวเองจากเรื่องเครียด
เออมันเครียดจนกินไม่ลงเลย
แต่ถ้าจะเป็นเพื่อนผมเป็น editor เหมือนกันอันนั้นเวลาตัดงานไม่ออกแล้วชอบสูบบุหรี่
เอออะ
ตัวดีเลย
ถ้าเป็นหนูอะหนูก็เคยตัดงาน
ใช่ใช่
ถ้าไปต่อไม่ได้หนูออกไปหาอะไรกิน
ใช่ไหมแล้วมันจะทำให้เราได้คิด
มันได้ผ่อนคลายแล้วช่วงเวลาที่เราได้ผ่อนคลายมันจะคิดออกเองอะไรทุกอย่าง
ใช่เพื่อนผมอะตัดต่อแล้วคิดอะไรไม่ออกออกไปสูบบุหรี่
เออ
ออกไปสูบบุหรี่คราวนี้มันก็เหมือนแบบว่าไปเจอกับเอ้ยเพื่อนอีกแผนกหนึ่งหรือว่าคนอีกคนหนึ่งก็ไปพูดคุยกัน
อ่ะหรือไม่ก็อาจจะช่วงเวลาที่ได้ดูดบุหรี่มันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้ผ่อนคลายเขาก็จะได้แบบ
แลกเปลี่ยนความคิด ใช่เขาได้มีความคิดนั่นเองครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงจะรู้จักคน
เออ
2-3 คนเลยที่เวลาชีวิตเกิดเรื่องวุ่นวายหรือมีปัญหาทีไรเนี่ยมักจะหาอะไรทานอยู่เป็นประจำหนึ่งในนั้นก็คือน้องฟงนั่นเอง จนหลายๆครั้งเราก็กลัวว่าการทานอาหารแบบนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือเปล่านั่นเองนั่นเองนะครับอยากให้ดูหลังกล้องเลยเกิน นี่คือลักษณะของผู้ที่มีอาการ EmotionalEating ก็คือกลุ่มอาการซึ่งผู้คนเนี่ยจะใช้อาหารในการรับมือกับความเครียดของตนเองนั่นเองก็คือยิ่งเครียดยิ่งกินนั่นเองถ้าพูดง่ายๆนะครับลักษณะของอาการนี้เนี่ยจะเป็นการตอบสนองต่อความเครียดที่เกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ครับคาดกันว่าเกิดจากการที่ต่อมหมวกไตหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าทอร์ซิทอนอ่านค่อนข้างยากขออภัยด้วยนะครับออกมาตอบสนองต่อความเครียดซึ่งไอ้เจ้าสารตัวนี้เนี่ยทำให้คนมีความรู้สึกตื่นตัวเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ที่อาจจะเป็นอันตรายโดยคนแต่ละคนเนี่ยจะมีการตอบสนองที่แตกต่างกันไปซึ่งรวมถึงความอยากอาหารด้วยโดยเฉพาะอาหารที่มีพลังงานสูงอย่างน้ำตาลของเค็มหรือไขมันเวลาน้องฟงเครียดเนี่ยจะออกไปหาอาหารกินใช่ไหมจะเป็นอาหารประเภทอะไรขนมเหรอ
ขนมเลยล้วนๆของที่เซเว่นอะ
ขนมหวานๆเลยใช่ไหม อ๋อ
ขนม ขนมแบบแบกได้เท่าไหร่ก็แบกเลย
เป็นขนมแบบไหนขบเคี้ยวหรือว่าเป็นพวกเค้ก
เค้กด้วยขบเคี้ยวด้วยมันแล้วแต่ความชอบไหมหนูชอบช็อกโกแลตหนูจะหนักไปที่ช็อกโกแลตหนักมาก
อ๋อก็คือ อันนี้อย่างที่บอกเลยน้ำตาล
อ๋อ
เค็มไขมัน
ก็เดียวแหละ
ครบเลย
เพราะว่าหนูก็เน้นช็อกโกแลตเน้นขบเคี้ยวลูกอม
อ่า อ่าช็อกโกแลตก็ได้ความหวานขบเคี้ยวก็ได้ความเค็มบวกไขมันด้วย
แล้วก็ลูกอมเนี่ย
ก็คือครบนั่นเองก็แน่นอนครับว่าตามปกติเมื่อระดับความเครียดลดลงเนี่ยระดับไอสารที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะกลับคืนสู่ปกติด้วยและหลายคนจึงอาจไม่ได้รับผลกระทบจากการกินที่เครียดมากนักแต่ในขณะเดียวกันครับก็จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มเช่นกันที่มีระดับความเครียดในแต่ละวันเนี่ยสูงจนความอยากอาหารเนี่ยมันมากเกินไปและทำให้พวกเขามีพฤติกรรมการกินที่มากเกินไปอย่างต่อเนื่องและนำไปสู่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนั่นเองปกติน้องฟงถ้าเครียดที่ทานเยอะไหมพอจะประมาณได้ไหมว่าประมาณไหนเยอะเลยเหรอ
เยอะเยอะมาก มันต้องกินตลอดอ่ะ
อ๋อ
ไอ้อย่างน้อยๆมันต้องหาอะไรแบบให้ปากได้เคี้ยวอ่ะ
เออ เคี้ยว ใช่ไหมเคี้ยวหมากฝรั่งแทนได้ไหมมันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ มันไม่ได้
มันจะรู้สึก แบบเอ๊ะมันไม่ fulfill เรา
เออ
นักวิทยาศาสตร์ครับจึงแนะนำว่ามันอาจจะเป็นการดีกว่าถ้าคนที่มีอาการนี้เนี่ยจะหลีกเลี่ยงการเก็บอาหารที่มีน้ำตาลหรือไขมันสูงไว้ใกล้ๆตัวหรืออย่างน้อยๆก็เปลี่ยนมันเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพแทน
เออ แล้วกินอะไรสลัดอย่างนี้หรอน่าจะเครียดกว่าเดิม
น่าจะเครียดกว่าเดิมจากตอนแรกที่เราอยากกินขนมเราไปกินผักกินหญ้าแทน
เออ เราชอบกินอันเนี้ยเราอยากกินให้มันแบบอย่างน้อยเรามีความสุขกับขนมก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ และอันนี้นักวิทยาศาสตร์บอกเอาไว้ว่าให้เก็บไว้ห่างๆตัวห่างตัวอะไรเมื่อกี้ยังออกไปเซเว่นอยู่เลย
เออ
จะเอาให้ห่างตัวยังไง
คนมันจะกิน
คนมันจะกินก็ต้องกินนอกจากนี้ครับก็ให้เป็นกิจกรรมไปเลยไปหากิจกรรมที่มันลดความเครียดแทนการกินนั่นเอง
อ๋อก็คือน้องไม่เปลี่ยนงานอย่างนี้เหรอ
เปลี่ยนงานเปลี่ยนอย่างอื่นนั่นเองเป็นกิจกรรมนั่นเองเพราะว่าถ้ามันเครียดแบบนี้แล้วเรายังกินอยู่ก็อาจจะทำให้สุขภาพของเรามันเสียน้ำหนักอาจจะขึ้นหรือในเคสที่แย่ก็เป็นเบาหวานไขมันอุดตันก็ว่ากันไปแต่วิธีการเครียดมันมีเยอะครับหนึ่งในนั้นก็คือการวาดรูปปกติชอบวาดรูปไหม
ไม่ว่า
ไม่ใช่ป่ะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนนะมันก็มีแบบจุดได้จุดเสียของมันนะ
เออ
จะให้ทุกคนมานั่งวาดรูป
ให้ไปวาดรูปน่าจะเครียดกว่าเดิม
ให้ทุกคนมานั่งวาดรูปก็ไม่น่าจะใช่เพราะบางคนอาจจะชอบกับไม่ชอบอะไรที่มันไม่เหมือนกันก็นั่นแหละครับถ้าจะกินเพื่อลดความเครียดก็กินให้มันรู้ตัวเองแล้วกันรู้
เออ
limit ตัวเอง
เออ ห่วงสุขภาพด้วยแค่นั้นแหละบอกใครบอกตัวเองเนี่ย
ห่วงสุขภาพด้วย ใช่บอกทุกคนนั่นแหละ <laughs> ว่าทานน้อยๆครับออกกำลังกายกันเยอะๆถ้าเป็นไปได้ก็นั่งทำงานอยู่ลุกขึ้นมาเดินบ้างลุกขึ้นมาขยับร่างกายจะได้ไม่เป็นไอ้นี่ด้วยออฟฟิศซินโดรม
ใช่ปวดหลัง
เชื่อว่าคนอายุเท่าๆเราหลายคนเริ่มเป็นแล้วออฟฟิศซินโดรมกลับบ้านไปก็จะมีอาการปวดหลังที่มันแก้ไม่หายสักที
ปวดคอ
ปวดคอปวดหลังอย่างตัวผมเองผมจะไม่ค่อยปวดไม่รู้ทำไมเพราะผมเดินเยอะหรือเปล่า
เดิน
<laughs> ไม่ค่อยนั่งอยู่ติดกับโต๊ะเวลาทำงานนะครับมันคิดงานไม่ค่อยออก สำหรับวันนี้ครับเรื่องความเครียดและการกินก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ไหมครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงที่เพจ PPNews Online แล้วก็ YouTube มาดาม Channel เข้าไปดูกันได้รายการดีๆมีมากมายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ถ้าให้เราไล่ชื่อรายการก็เยอะเยอะจริงๆจำไม่หมดครับแต่วันนี้มาที่ว่าไวยังไงก็แพ้ลาครับเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยอย่างนี้เลย